ปกิณกะสามก๊ก ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม ปกิณกะสามก๊กคือการเก็บตกรายละเอียดบางประเด็นที่เราได้กล่าวข้ามไป หรือ มีรายละเอียดไม่เพียงพอ ก็จะถือเอาโอกาสนี้ มาเล่าเพิ่มเติมให้ท่านฟัง ประเด็นแรกก็คือจะเก็บตกเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างกวนอูกับเตียวเลี้ยว ซึ่งจะก่อให้เกิดบุญคุณและมีผลต่ออีกหลายเหตุการณ์ไปข้างหน้า เมื่อครั้งที่เตียวเลี้ยวซึ่งเป็นทหารของลิโป้ได้ไปล้อมเมืองเสียวพ่ายด้านที่กวนอูรับผิดชอบอยู่ กวนอูซึ่งยืนอยู่บนกำแพง ได้มองเห็นเตียวเลี้ยวซึ่งมีรูปร่างสันทัด ดูสง่างามจึงได้ตะโกนเจรจาด้วยว่า เตียวเลี้ยวนั้นทำไมถึงต้องไปรับใช้ลิโป้ซึ่งเป็นคนขลาดคนโฉด ส่วนเตียวเลี้ยวเมื่อได้ฟังก็ไม่ได้ตอบประการใดแต่เมื่อพิจารณาก็เห็นเป็นจริงดังคำกวนอู จึงได้ทอดไมตรีให้กวนอูโดยการถอนทัพออกจากด้านนั้นไป จนในตอนที่แปดความสัมพันธ์นี้ ปรากฏขึ้นนั่นก็คือ เมื่อโจโฉสามารถรบชนะลิโป้ สังหารลิโป้เรียบร้อยแล้วและก็จับได้เตียวเลี้ยวซึ่งเป็นทหารเอกคนสำคัญซึ่งก็มีโทษถึงประหารชีวิตแต่ว่ากวนอูได้เข้ามาขอชีวิตไว้ และได้เอาชีวิตตัวเองเป็นประกันหากเตียวเลี้ยวทรยศหรือทำอะไรผิดพลาดไปอีกโจโฉก็ยอมตามคำของกวนอู เพราะตัวเองนั้นนึกในใจว่าอยากจะได้เตียวเลี้ยวไว้ใช้งานอยู่แล้ว โจโฉจึงพูดขึ้นว่าเอ๊ะ คนนี้เห็นหน้าคุ้นๆเป็นใครกัน เตียวเลี้ยวจึงพูดเยาะเย้ยเชิงทำนอง เยาะเย้ยถากถางว่า เจอกันที่เมืองปักเอี้ยงไงซึ่งตอนนั้น โจโฉถูกกลอุบายของตันกงหลอกเข้าเมืองปักเอี้ยงแล้วก็จุดเพลิงเผา จนโจโฉเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด มาครั้งหนึ่งแล้ว เมื่อกวนอูได้ขอดังนั้นโจโฉก็ตกลงยินยอมไว้ชีวิตเตียวเลี้ยว และก็ลงมือไปแก้มัดเตียวเลี้ยวด้วยตนเอง ทั้งยังให้อาหาร และเสื้อผ้าที่มีราคาที่มีคุณค่าแก่เตียวเลี้ยว ซึ่งทำให้เป็นการผูกใจเตียวเลี้ยว เตียวเลี้ยวก็ได้เป็นทหารเอกคนสำคัญของโจโฉ นอกจากนี้บุญคุณและความสัมพันธ์ระหว่างเตียวเลี้ยวกับกวนอูก็จะมีปรากฏไปอีกในเหตุการณ์ครั้งหน้า เก็บตกประเด็นต่อไปก็คือยุทธวิธีในการศึก ในเรื่องสามก๊กมีศึกใหญ่ๆ ประมาณสิบศึก และหนึ่งในสิบนั้นก็คือศึกกัวต๋อ ที่ยกให้ศึกกัวต๋อเป็นหนึ่งในสิบศึกสำคัญเพราะมียุทธวิธีที่เด่นและนำมาใช้สองประการก็คือยุทธวิธีการ พูนดินขึ้น แล้วใช้อาวุธยิงเข้าไปในค่ายหรือเข้าไปในเมืองของฝ่ายศัตรู อีกยุทธวิธีหนึ่งก็คือการขุดอุโมงค์ซึ่งบรรดานักการทหารได้พยายามศึกษากัน การขุดอุโมงค์และการพูนดินนี้ มีการใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณ สมัยใหม่เร็วๆนี้ก็คือในสงครามเวียดนาม เวียดกงก็ใช้ ยุทธวิธีการขุดอุโมงค์ในการรบ ถ้าจะให้ย้อน ไปอีกหน่อยก็คือสงครามคราวเสียกรุงศรีอยุธยา พม่าก็ใช้ทั้งสองวิธีในสงคราม กล่าวคือพม่าให้ทหาร พูนดินสูงขึ้นกว่ากำแพงเมืองอยุธยา แล้วก็เอาปืนใหญ่ขึ้นไปประจำการยิงเข้าไปโทรมพระนคร ส่วนมังมหานรธาก็ใช้วิธีขุดอุโมงค์เข้าไปใต้รากกำแพงแล้วก็จุดไฟเผาเพื่อให้กำแพงนั้นถล่มลงมา แม้จะไม่ได้ขุดอุโมงค์เข้าไปทะลุในเมืองก็ตาม การใช้ เทคนิคการขุดอุโมงค์ในสงครามนี้ ที่ปรากฏเก่าที่สุดก็คือปรากฏในชาดกเรื่องมโหสถบัณฑิตซึ่งตอนที่รบกับเมืองปัญจาราชนั้นก็ได้ใช้วิธีขุดอุโมงค์ มังมหานรธาแม่ทัพพม่าก็จำเอามาจากในชาดก จะเห็นว่าวิธีการมันก็ซ้ำกันไปซ้ำกันมาก็คือศึกษากันได้และก็เป็นตัวอย่างที่ดีถ้าเราได้ เรียนหรือได้ศึกษา จากประวัติศาสตร์หรือจากเรื่องเล่าต่างๆเช่นเรื่องสามก๊กนี้รัชกาลที่หนึ่ง ผู้ซึ่งมีคำสั่งให้แปลเรื่องสามก๊ก ก็หวังจะได้ความรู้ทางการทหาร เผยแพร่ออกมาในวงกว้างนั่นเอง ส่วนการใช้เทคนิคอย่างอื่น อย่างตอนที่ สิบสามทับหนึ่ง ที่ผ่านมาก็คือขงเบ้งก็ ใช้ไฟเผากองทัพของแฮหัวตุ้นที่ทุ่งพกบ๋อง และถัดไปอีกครั้งหนึ่งก็ใช้ให้กวนอูไขน้ำที่แม่น้ำแปะโหท่วมทหารโจโฉตาย เก็บตกประเด็นที่สามก็คือ ตอนที่ขงเบ้งได้โต้คารมโต้วาทีกับบรรดาขุนนางของซุนกวน ซึ่งอยากให้ซุนกวนเข้าด้วยกับฝ่ายโจโฉ มีเตียวเจียวเป็นหัวหน้าและเป็นผู้นำที่คอยชักจูง ชักชวนให้ขุนนางต่างๆเห็นด้วย ขงเบ้งก็ได้โต้คารมประมาณหกคนแต่เราได้เว้นไม่กล่าวถึงด้วยเห็นว่ามันเป็นการแสดงวาทะแสดงโวหารว่าขงเบ้งเป็นผู้ที่มีความรู้สามารถชักชวนชี้ชวนได้ แต่ในปกิณกะนี้จะขอยกตัวอย่างกรณีที่ขงเบ้งโต้ตอบกับเตียวเจียวสักคนหนึ่งไว้ให้เป็นตัวอย่างเตียวเจียวได้กล่าวกับขงเบ้งว่า เล่าปี่อุตส่าห์ไปเชิญท่านถึงที่พักจึงได้ตัวมา เขาว่าเล่าปี่ดีใจดั่งปลาได้น้ำมีใจกำเริบคิดการใหญ่ จะเข้าครองเมืองเกงจิ๋วและเมืองซงหยง แต่ไฉนเดี๋ยวนี้เกงจิ๋วและซงหยงจึงตกเป็นของโจโฉเสียด้วยเล่า ขงเบ้งได้ฟังก็รู้ว่าถูกลองดีนึกในใจว่า ถ้าไม่ปราบคนพวกนี้ให้จำนนด้วยถ้อยคำแล้ว คงไม่มีโอกาสได้พบซุนกวนจึงตอบไปว่า อันเมืองเกงจิ๋วและเมืองซงหยงนั้นเราจะเอาเสียเมื่อไหร่ก็ง่ายเหมือนดังพลิกฝ่ามือ แต่เล่าปี่เจ้านายของข้าพเจ้าเป็นคนซื่อสัตย์ตั้งอยู่ในศีลธรรม มิได้ปรารถนาชิงสมบัติของเล่าเปียวคนแท้เดียวกันและเป็นผู้มีพระคุณ จึงไม่ยอมรับเป็นเจ้าเมืองแทนเล่าเปียวเล่าจ๋องเป็นเด็กโง่เชื่อคำหวานของโจโฉเอาเมืองไปยกให้โจโฉตัวเองจึงต้องตายอย่างน่าทุเรศ เวลานี้เล่าปี่ยกมาตั้งอยู่ที่เมืองกังแฮก็หวังว่าจะทำการใหญ่ต่อไป แต่จะทำอย่างไรนั้นข้าพเจ้ายังเปิดเผยแก่ท่านมิได้ เตียวเจียวจึงเยาะว่า อย่างนั้นเจียวหรือ แต่ข้าพเจ้ากลัวว่าการกระทำของท่านจะไม่แน่นอนเหมือนปากละสิ ท่านอยากทำตัวเป็นบรมครู อันท่านบรมครูทั้งสองนั้นคือขวัญตงกับงักเยมีแต่ทำให้เจ้านายของตนได้เป็นใหญ่ เป็นโต บ้านเมืองสงบสุขร่มเย็นส่วนบรมครูขงเบ้งเหตุไฉนจึงทำให้เจ้านายเผ่นหนีจากเมืองซินเอีย เปิดไปอยู่เมืองอ้วนเสีย ออกจากเมืองอ้วนเสียวิ่งแจ้นไปอยู่เมืองซงหยงออกจากเมืองซงหยงก็ตะลีตะเหลือกไปอยู่เมืองกังแฮ มีครั้งใดเล่าในชีวิตที่เล่าปี่ ที่จะต้องตกระกำลำบากถึงปานชนี้ แต่แผ่นดินสักเท่าใบพุทราก็ไม่มีอยู่ ขงเบ้งเอามือปิดปากหัวเราะแล้วว่า ธรรมดานกน้อยหรือจะบินไกลอย่างอินทรีได้ ผู้มีสติปัญญาน้อยหรือจะยังรู้การอันลึกซึ้ง อันคนไข้หนักนายแพทย์ผู้ปฐมพยาบาลย่อมประคบประงมให้โรคทุเลา เป็นลำดับขืนประกอบยาแรงก็คนไข้สู้กำลังยาไม่ได้ อาจจะเสียชีวิต เล่าปี่เจ้านายของข้าพเจ้าปราชัยแก่โจโฉ มาอาศัยกับเล่าเปียวมีทหารเอกเพียงแค่สามคนกวนอูเตียวหุยและจูล่ง มีทหารเลวไม่ถึงหนึ่งพันคน อาการดังคนไข้หนักร่อแร่จะสิ้นใจอยู่แล้ว เมืองซินเอียนั้นเป็นเมืองที่กันดารข้าวปลาอาหารไม่บริมูลผู้คนก็น้อย จึงอาศัยพักพิงได้แต่ชั่วคราวไม่สามารถที่จะตั้งตัวเป็นใหญ่ณตรงนั้นได้ ถึงกระนั้น ก็ยังสามารถเผาทหารโจโฉ ที่ทุ่งพกบองครั้งหนึ่ง ไขน้ำท่วมทหารโจโฉที่แม่น้ำแปะโหอีกครั้งหนึ่งขงเบ้งก็บรรยายเสียยาวยืดจนเตียวเจียวก็ต้องยอมแพ้ ในเหตุผลและในคำพูดของขงเบ้ง และจากนั้นก็มีคนอื่นเรียงหน้าขึ้นมาอีกห้าคนซึ่งขงเบ้งก็สามารถ โต้เถียงด้วยวาทะ จนชนะไปทุกราย ซึ่งในเนื้อเรื่องเราได้พูดไว้แต่เพียงว่าได้โต้วาทีกันระหว่างขุนนางกับขงเบ้งเท่านั้นรายละเอียดท่านสามารถไปหาอ่านดูได้ในหนังสือสามก๊กเก็บตกทั้งสามข้อสามประเด็นที่เราได้เล่ามาก็ได้นำเสนอให้ท่าน ครบถ้วนแล้ว อย่างไรเสียถ้าหากว่ามีประเด็นอื่นอีก เราจะนำมากล่าวนำมาเล่าให้ท่านฟังเพิ่มเติมอีกในโอกาสต่อไป สุดท้ายขอช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วย สวัสดี